KIA Jumbo Pickup สองพันเก้า ข้างบนนี้ก็คือหม้อน้ำ เปลี่ยนแผงใหม่ อาจจะใส่แผงเข้าไปนี่คือหม้อน้ำครับ เออ ใช่ โอเค ตัวนี้จะใส่แผงครับแล้วใส่ท่านี้ อันนี้ขึ้นมาแรงขึ้นขึ้นสูงแล้วก็ดันขึ้นไปเลย อะไร ใส่เข้าไปทำมือเดียวครับใส่มือเดียวมือนึง จับกล้องมือนึง ถ่าย อ่าขึ้นแม่แรงให้สูง ขึ้นแม่แรงให้สูงเลย แล้วก็ใส่แผงเข้าไปครับ แผงให้เข้าไปข้างในแล้ว เวลาออกก็ทำออกอย่างนี้เวลาออกก็ขึ้นแม่แรงสูงออกมาช่องนี้ อ่าอ๋อใส่แผงเข้าไปแล้วยึดแผงแล้ว ใส่แผงเข้าไปแล้วยึดแผง เหลือใส่สายใส่พัดลม หรือใส่พัดลมใส่สาย เอ่อคอมก็ใส่ไปแล้ว คอมแม่อยู่นู่น คอมใส่ไปแล้ว เป็นด้านหน้าคอม ใส่พัดลมเข้าไปแล้วครับใส่พัดลมเข้าไปแล้ว ใส่พัดลมเข้าไปแล้ว อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
นี่สายเลยมันมันมีบอก